ถ้ามาปฏิบัติเปลื้องจิตจากถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มนี้ได้ด้วยการที่มาทำอาโลกะสัญญาคือความสำคัญหมายว่าสว่างโดยการทำจิตใจเนี่ยให้สว่างคือทำให้จิตใจเนี่ยเข้มแข็งขึ้นด้วยธาตุของความเพียรด้วยการทำความเพียรหรือที่เรียกว่าอารัมภธาตุโดยการเริ่มกิจที่ควรทำในขณะที่ง่วงงุนเคลิบเคลิ้มเวลาเราจะตื่นนอนมันจะมีความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มคือไม่อยากลุกจากที่นอนหรือเวลาเรานั่งที่สบายๆก็ไม่อยากลุกจากที่นั่งการที่ทำจิตให้สว่างก็คือการที่ทำจิตใจเนี่ยให้เข้มแข็งให้สว่างโดยเริ่มทำกิจที่ควรทำทันทีถ้าจะทำสมาธิก็ตั้งใจทำเลยลงมือทำเลยถ้าจะลุกขึ้นยืนก็ลุกขึ้นยืนเลยถ้าจะลุกจากที่นอนก็ลุกจากที่นอนเลยโดยที่ไม่ตามใจคือไม่ทำตามอำนาจของความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม